ช็อกแฟนลูกยาง บุ๋มบิ๋มเตย หลุดโผ VNL 2025 สัปดาห์สุดท้าย โค้ชอ๊อตแจ้งเหตุผลสุดคาใจ หรือนี่คือแผนเด็ดลุ้นแชมป์โลก กรี๊ดข่าวใหญ่สะเทือนวงการวอลเลย์บอลไทยประจำวันนี้ค่ะ sis เชื่อว่าสาวกนักตบลูกยางสาวไทยต้องช็อกตาค้างไปตามๆกัน เมื่อไหร่ชื่อนักกีฬาชุดลุยศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2025 VNL 2025 สัปดาห์ที่ 3 ณ เมืองอาร์ลิงตัน สหรัฐอเมริกา ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในวันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคมนี้ กับไร้เงาสองผู้เล่นคนสำคัญอย่าง บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรี และเตย หัตถยาบำรุงสุข ที่แม้จะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ก็ไม่ถึงขั้นวิกฤต จนลงสนามไม่ได้นะ งานนี้ทำเอาแฟนๆ แห่ถามกันให้แซดว่า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลายคนอดตั้งคำถามไม่ได้ว่า นี่คือการเดิมพันครั้งสำคัญของสมาคมและทีมงาน สตาฟโค้ชหรือไม่ เพราะการขาดสองกำลังหลักในรายการระดับโลก ย่อมส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของทีมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในอีกมุมหนึ่ง หากนี่คือส่วนหนึ่งของแผนการใหญ่ เพื่อเป้าหมายที่สำคัญกว่า การตัดสินใจครั้งนี้ก็อาจเป็นหมุดหมายสำคัญ ในการยกระดับวอลเลย์บอลหญิงไทยไปอีกขั้น นายกสมพรไขข้อข้องใจ พักสองซูเปอร์สตาร์เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า ล่าสุด นายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลไทยแห่งประเทศไทย ได้ออกมาไขข้อข้องใจกับสื่อมวลชนแล้วค่ะ sis ถึงประเด็นร้อนนี้ โดยท่านนายกยืนยันว่า อาการบาดเจ็บของบุ๋มบิ๋มและเตย ไม่ได้รุนแรงอย่างที่หลายคนกังวลใจค่ะ แฟนๆ คลายใจได้ระดับหนึ่ง ว่าอาการของนักกีฬาไม่ได้อยู่ในขั้นน่าเป็นห่วงถึงขั้นต้องพักยาวนะ แต่ประเด็นสำคัญที่ถูกหยิบยกขึ้นมาคือ สาเหตุที่ตัดสินใจไม่ส่งชื่อทั้งคู่ไปร่วมทีมในสัปดาห์สุดท้ายนี้ เป็นเพราะต้องการให้นักกีฬาทั้งสองคนได้พักฟื้นร่างกายให้สมบูรณ์ที่สุด เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับศึกชิงแชมป์โลก ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในอีกไม่นานนี้ตั้งหากล่ะคะ ฟังแล้วก็พอเข้าใจได้นะคะ ว่าการรักษาสภาพร่างกายของนักกีฬาแกนหลัก ให้พร้อมที่สุดสำหรับทัวร์นาเมนต์ระดับโลก นั้นเป็นสิ่งที่เราทุกคนคาดหวัง และต้องการเห็นนักกีฬาของเราเฉิดฉายในเวทีที่ใหญ่ที่สุด แต่คำถามที่ตามมาคือ การพักในจังหวะนี้เหมาะสมแล้วหรือ จะส่งผลต่อความต่อเนื่องและฟอร์มการเล่นของทีมหรือไม่ หรือนี่คือการเสียสละระยะสั้น เพื่อผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าในระยะยาว เจาะลึกแผนเด็ดโค้ชอ๊อตส่งทีมที่พร้อมที่สุด ลุ้นผลงานสุดปัง ท่านนายกสมพรยังได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมอีกว่า การที่ได้ทีมเดินทางไปถึงสหรัฐอเมริกาล่วงหน้า จะช่วยให้นักกีฬาได้ปรับสภาพร่างกาย และคุ้นเคยกับเวลาท้องถิ่นได้อย่างเต็มที่ค่ะ ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการเตรียมตัวก่อนการแข่งขันระดับโลก การปรับสภาพร่างกายและจิตใจให้เข้ากับเขตเวลาที่ต่างกันหลายชั่วโมง หรือเจ็ตแลกเป็นปัจจัยสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม เพราะมันส่งผลโดยตรงต่อสมรรถนะของนักกีฬา และในสัปดาห์สุดท้ายของ VNL 2025 นี้ ทีมงานสตาฟโค้ชภายใต้การนำของโค้ชอ๊อตเกติพงษ์รัชเกรียงไกรก็ได้ตัดสินใจคัดเลือกนักกีฬาที่มีความพร้อมสมบูรณ์ที่สุด และไม่มีอาการบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย เข้าร่วมการแข่งขันค่ะ เราเชื่อว่าการที่ได้ไปล่วงหน้าจะช่วยให้นักกีฬาปรับสภาพให้คุ้นเคยกับเวลาท้องถิ่น ถึงตรงนี้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะปรับตัวให้พร้อมสำหรับการแข่งขันที่กำลังจะมาถึง ซึ่งในสัปดาห์สุดท้ายนี้ เราพยายามเอานักกีฬาที่มีความพร้อมมากที่สุด ไม่มีอาการบาดเจ็บไปแข่งขัน ส่วนนักกีฬาบางคนที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่แม้ว่าจะไม่มาก แต่ฝ่ายแพทย์และทางทีมโค้ชเห็นว่ายังไม่พร้อมจึงไม่ได้เอาไปด้วย อย่างเช่น บุมบิม ชัชชุอร มกศรีหรือว่าเตยหัตถยาบำรุงสุข เนื่องจากจะพยายามจะรักษาให้ตัวเขากลับมาพร้อมสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลก รวมไปถึงซีเกมปลายปีนี้ด้วย ซึ่งเรายังมี CV League ขั้นกลางอีกรายการด้วย เราจึงพยายามเอานักกีฬาที่ดีที่สุดไป นายกสมพรกล่าวทิ้งท้าย พร้อมย้ำถึงเป้าหมายที่แท้จริง วางแผนระยะยาว ไม่ใช่แค่ VNL แต่คือชิงแชมป์โลกและซีเกม จากการให้สัมภาษณ์ของท่านนายกทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเลยนะคะว่า การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการมองสัปดาห์สุดท้ายของ VNL เท่านั้น แต่เป็นการวางแผนระยะยาว เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า นั่นก็คือศึกชิงแชมป์โลกที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ การทุ่มเททรัพยากรและโฟกัสไปที่ทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญที่สุดของปี อย่างชิงแชมป์โลก ถือเป็นยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจ เพราะผลงานในชิงแชมป์โลกมีผลต่ออันดับโลก และโอกาสในการเข้าร่วมรายการสำคัญอื่น ๆ ในอนาคต นอกจากนี้ยังรวมถึงซีเกมปลายปี ซึ่งเป็นรายการที่ไทยให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ในการรักษาแชมป์เจ้าเหมียนทอง และซีวีลีกที่จะจัดขึ้นระหว่างทางอีกด้วย เรียกได้ว่าทีมงานผู้ฝึกสอนต้องการให้นักกีฬาแกนหลักของเราอยู่ในสภาพที่ดีที่สุด เพื่อลุยศึกใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้าได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ การตัดสินใจในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของสมาคม และทีมงานโค้ชที่ไม่ได้มองเพียงแค่ผลในระยะสั้น แต่คำนึงถึงความสำเร็จในระยะยาว และการรักษาทรัพยากรบุคคลอันมีค่าของประเทศไว้ให้ดีที่สุด อย่างไรก็ตาม การขาดผู้เล่นระดับท็อปอย่างบุ๋มบิ๋มและเตย ย่อมสร้างความท้าทายให้กับทีมอย่างแน่นอน เพราะทั้งสองคือเสาหลักในการทำคะแนน และเกมบล็อกที่สำคัญ แต่ในอีกมุมหนึ่ง นี่อาจเป็นโอกาสอันดีสำหรับนักกีฬาดาวรุ่ง หรือผู้เล่นคนอื่นที่จะได้ก้าวขึ้นมาพิสูจน์ฝีมือ และแสดงศักยภาพของตนเองให้เต็มที่ เพื่อแสดงให้เห็นว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยไม่ได้พึ่งพาผู้เล่นเพียงไม่กี่คน แต่มีขุมกำลังที่แข็งแกร่ง และพร้อมทดแทนกันได้เสมอ งานนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะว่า ทัพนักตบลูกยางสาวไทยชุดผสม ที่จะประเดิมสนามนัดแรกกับเจ้าภาพ ทีมชาติสหรัฐอเมริกา ทีมอันดับ 7 ของโลกในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ จะทำผลงานได้น่าประทับใจแค่ไหน แม้จะขาด 2 ผู้เล่นคนสำคัญไปก็ตาม แต่เชื่อว่าทุกคนที่ได้รับโอกาสลงสนามในครั้งนี้ จะต้องทำผลงานอย่างเต็มที่เพื่อชาติของเราแน่นอนค่ะ การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบใด ก็ถือเป็นบทเรียนสำคัญที่แฟนๆวอลเลย์บอล จะได้ร่วมเป็นสักขีพยาน มาร่วมส่งกำลังใจเชียร์สาวๆกันนะคะ เพราะไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร พวกเธอก็คือความภาคภูมิใจของคนไทยเสมอ